สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ สำหรับ เพื่อนๆนะครับ ที่เจอปัญหา รถนะครับ คอแข็งนะครับ หรือนะครับ พอใช้นานๆไปนะครับ ก็คือเกิดปัญหานะครับ แผงคอนะครับ เวลาเราขับไปนะครับ พอไป ตกหลุมนะครับ ก็เจอปัญหานะครับ รถมันจะมีเสียงดัง อ่าเหมือนลูกปืนคอมันหลวมนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ เบื้องต้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เจอปัญหา รถคอแข็ง แล้วก็หรือลูกปืนคอมันหลวมนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมา แนะนำวิธีปรับคอนะครับ สำหรับ รถที่ผมใช้รีวิววันนี้นะครับ ก็จะเป็นเฟสนะครับ เฟสยามาฮ่าเฟสนะครับ ซึ่ง การปรับแผงคอตัวนี้นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถนะครับ ปรับได้กับรถทุกรุ่นนะครับ ทุกยี่ห้อนะครับ ผมซึ่ง น็อตแผงคอมันก็จะคล้ายๆกันนะครับผม เริ่มแรกนะครับ เรามาดูนะครับ อาการที่เราจะต้องปรับแผงคอนะครับ ก็จะมีหลักๆ ก็จะมีคอมันแข็งนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ไม่ อาการนี้ก็ปกตินะครับรถคันนี้ก็คือคันนี้จะเป็นปัญหาของ ลูกปืนนะครับ ลูกปืนคอมัน มันหลวมครับ ก็ใช้วิธี ตั้งขาคู่นะครับ แล้วก็ ลองยกล้อหน้าดูนะครับ นี่ เวลาเรา ยกดูนะครับ มันก็จะดัง อย่างนี้นะครับ ก็ ก็จะพอใช้นานๆไปก็ก็จะทำให้ลูกปืนคอสึก เกิดความเสียหายในขั้นตอนต่อๆมานะครับ สำหรับน็อตแผงคอนะครับ ก็ สำหรับของ Yamaha นะครับ ก็จะมีอยู่สองตัวนะครับ ก็จะมีตัวบนนะครับ ตัว ตัวล่างนะครับ ใช้ หมุนเข้าหมุนออกนะครับ ส่วนตัวบนก็จะเป็นตัวล็อกนะครับ ล็อกเพื่อให้น็อตสองตัวนี้มันมันแน่นนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่จะใช้ในการปรับแผงคอนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับมี สกัดนะครับที่บ้านนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับ หรือจะเป็นไขควงนะครับ ไขควงแบนตัวใหญ่ๆตัวแข็งแรงหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถปรับ ได้นะครับ ในส่วนของรถจักรยานยามาฮ่ารุ่นเก่าๆนะครับ ก็จะ มีลูกยางหุ้มนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมาคลายน็อต น็อตล็อกตัวบนก่อนนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ทำการคลายเบื้องต้นไว้แล้วนะครับ เพราะว่า จะได้ไม่เสียเวลานะครับ อ พอเราคลายน็อตตัวบนนะครับ เราก็จะมาปรับ น็อตล็อกตัวล่างนะครับ เราก็หมุนหมุนแล้วก็มาเช็ค พอหมุนเราก็มาเช็คนะครับ ว่า อ่ามัน ยังปรับได้อีกนิดนึงนะครับ เราก็จะมา ปรับเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ อ่ารู้สึก รู้สึกว่ามันจะ เริ่มไม่ เริ่มแน่นแล้วนะครับ เราก็จะมา ลองเช็คนะครับ ว่า ตัวคอรถนะครับ ว่ามัน มันแข็งไปไหมหรือมัน พอดีไหมนะครับ เราก็มาเช็ค ถ้ารู้สึกว่ามัน เราขับแล้วว่าเราขับสบายแล้วนะครับ เราก็โอเคครับ เราก็มาล็อกตัวบนเลยนะครับ เราก็ ในส่วนของพวกรถ Honda นะครับ ก็จะ สะดวกหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะมี น็อตตัวแผงคอข้างล่างนี้นะครับ มันก็จะเป็น อ่า น็อตหกเหลี่ยมนะครับ ก็สามารถใช้ประแจเบอร์สามสิบ ผมก็ไม่มั่นใจเบอร์เท่าไหร่ น่าจะประมาณเบอร์สาม สามสิบสองนะครับ อ่าเราก็จะมาล็อกทำการล็อกนะครับ เดี๋ยวเราก็มามาเช็คดูอีกทีนึง เราก็จะมา ก็จะมาเช็คความ smooth อีกทีนะครับว่าเป็นยังไงครับ ก็โอเคครับ ก็แน่นขึ้นนะครับ ก็มาดูความคล่องของ ความไหลลื่นของแผงคอนะครับ อ่าก็ใช้วิธี อย่างนี้นะครับทำอย่างนี้นะครับ ก็โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็รบกวนฝากกดไลค์นะกดแชร์นะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ หรือเพื่อนๆท่านไหนสงสัย นะครับมีข้อสงสัยก็ สามารถสอบถามเพิ่มเติมนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ